If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
พรีวิวก่อนเกม ปราสาทเรือนแก้ว พบปืนใหญ่ เจ้าบ้านเจอของจริง ปืนใหญ่เดินหน้ายิง ลุ้น 3 คะแนน ทีมปราสาทเรือนแก้ว เริ่มต้นด้วยการเก็บ 3 คะแนนจากทีมน้องใหม่ แต่เกมนี้จะต้องเจอศึกใหญ่ลงสนามในบ้านตัวเอง รอต้อนรับเพื่อนร่วมเมืองลอนดอนปืนใหญ่ทีมยักษ์ใหญ่ ที่ถูกยกให้เป็นเต็งแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ ดังนั้นแน่นอนว่าทุกคะแนนมีค่าและสำคัญมาก พร้อมเดินทางมาแบบจัดเต็มอย่างแน่นอน อยู่ที่เจ้าบ้านจะรับมือได้ดีแค่ไหน ความพร้อมของปราสาทเรือนแก้ว ทีมปราสาทเรือนแก้ว ประเดิมเก็บ 3 คะแนนแรก โดยการบุกไปเอาชนะทีมน้องใหม่เชฟฟิลด์0-1 ได้ประตูชัยจากเอดูอาร์ศูนย์หน้าคนสำคัญของทีม ภาพรวมของเกมถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว เหนือกว่าคู่แข่ง ทั้งการครองบอลและโอกาสเข้าทำประตู สร้างโอกาสได้มากถึง 24 ครั้ง แต่ก็ต้องไปปรับจังหวะสุดท้ายให้แน่นอนกว่าเดิม เพราะขุมกำลังตอนนี้ดูเหมือนยังไม่นิ่ง ตัวหลักหลายคนกำลังถูกตามจีบอย่างหนัก โดยเฉพาะในรายของโอลิเซ่และแซกดูกูเร่ ซึ่งถ้าหากเสียทั้งสองคนนี้ไป ย่อมส่งผลเสียต่อทีมไม่น้อยเลย นักเตะบาดเจ็บไมเคิลโอลิเซ่ วิลฮิล มาเทอุสฟรังกา คาดเดา 11 ตัวจริง ตำแหน่งผู้รักษาประตูจอห์นสโตน ตำแหน่งกองหลังแอนเดอร์เซน มาเกฮี มิเชล โจเอล ตำแหน่งกองกลาง จอร์แดน อายิว เจฟฟี่ แซกดูกูเร่ เลอมา และเอเซ่ ตำแหน่งกองหน้า ออสซอน เอดูอา ความพร้อมของปืนใหญ่เกมแรก เปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮม 2-1 เก็บ 3 คะแนนเต็มแบบมีเสียวเล็กน้อย เนื่องจากพลาดเสียประตูช่วงท้ายเกม แต่ก็ตีเสมอไม่ทันอยู่ดี รูปเกมโดยรวมแข็งแกร่งมาก เหนือกว่าคู่แข่งในทุกแดน ได้ประตูเร็วทำให้เล่นง่าย ส่วนลูกที่เสียประตูแค่ประมาทเกินไปหน่อย ไม่ถึงกับเป็นจุดอ่อนของทีม นักเตะใหม่เปิดตัวกันใช้ได้ ส่วนดิแคมไรท์ทำให้แดนกลางแน่นขึ้น พลังงานสูง เด่นทั้งเกมรุกและรับ สำหรับใครบทบาทยังน้อยไปหน่อย แต่มีความขยันช่วยบีบพื้นที่ได้ดี ที่น่าเสียดายคือยูเรียนทิมเบอร์ บาดเจ็บต้องพักยาว หวังว่าจะกลับมาได้แข็งแกร่งกว่าเดิม ส่วนนักเตะที่น่าจับตามอง มาตินโอเดการ์ดลีลาเหลือร้าย จัดว่าเป็นกองกลางระดับโลกไปแล้ว นักเตะบาดเจ็บกาเบรียลเจซุส โมฮัมเหม็ดเอเนนี่ ยูเรียนทิมเบอร์ รอเช็คความฟิต ซินเชนโก โฟลารินบาโลกัน คาดการ 11 นักเตะตัวจริงของปืนใหญ่ ผู้รักษาประตู แรมเดล ตำแหน่งกองหลัง โทมิยาสุ เบนไวท์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล ตำแหน่งกองกลาง ดิแคมไร โทมัสปาเต โอเดกาด ตำแหน่งกองหน้า มาติเนลี่ บูคโยซากา เอ็นเคเทีย ความน่าสนใจในเกมนี้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทีมปราสาทเรือนแก้ว ถูกปืนใหญ่ ยิงจนพังทลายทั้งสองเกม ในปีนี้ก็คงไม่ต่างกันมาก เจ้าบ้านปราสาทเรือนแก้ว ขุมกำลังยังไม่พร้อมขาดตัวหลักไปหลายคนสำหรับเกมแรกเจอน้องใหม่ เลยเอาตัวรอดมาได้ ส่วนนัดนี้ต้องเจอของจริงปืนใหญ่ แม้ว่าจะมีปัญหานักเตะบาดเจ็บรบกวน แต่ด้วยขนาดทีมที่ใหญ่ขึ้นตัวสำรองก็คุณภาพไม่ต่างกัน สามารถลงสนามแทนกันได้สบาย เทียบความพร้อมแล้ว ทีมปืนใหญ่ดีกว่าเยอะ ระบบการเล่นลงตัวมากมีเกมรุกอันตรายมาทุกทิศทุกทาง ในขณะที่นักเตะเจ้าบ้านมีลูกหนัก แต่ยังขาดความแน่นอน ไม่น่าจะต้านตลอดทั้งเกมไหว สุดท้ายแล้วมีโอกาสแพ้คาบ้านสูงมาก ปืนใหญ่ไม่มีแผนขายปาเต้อีกแล้ว ปืนใหญ่ไม่มีแผนที่จะขายโทมัสปาเต้กองกลางตัวรับทีมชาติกาหน้าแม้ได้ตัวดีแคมไรท์มาเสริมทัพแล้วก็ตาม ดีเอ็กเพสสื่ออังกฤษ รายงานข่าวว่าโทมัสปาเต้จะยังเป็นส่วนหนึ่งในทีมของมิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 แม้ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวว่าปืนใหญ่อาจพิจารณาข้อเสนอจากสโมสรอื่นก็ตาม โทมัสปาเต้เคยได้รับความสนใจจากสโมสรในซาอุกับทีมยูเว่แต่การย้ายทีมไม่เกิดขึ้น แม้รายงานข่าวล่าสุด จะมีการสอบถามโอกาสการย้ายทีมมาจากเฟเนบาเช่ แต่ปืนใหญ่ไม่มีแผนการที่จะเปลี่ยนแปลงทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ มีความเป็นไปได้ที่จะเห็นอาเตต้าใช้คู่กองกลางปาเต้กับดีแคมไร แม้ในเกมเปิดฤดูกาลที่ปืนใหญ่ เปิดสนามเอมิเรตสเตเดียม เอาชนะนอตติงแฮม 2-1 กองกลางทีมชาติกาน่าจะถูกใช้งานในตำแหน่งแบ็คขวาก็ตาม มิเกลอาเตต้าให้สัมภาษณ์ก่อนหน้าว่า ไม่ต้องสงสัยเลย โทมัสปาเต คือนักเตะคนสำคัญของเราและของผม ผมต้องการให้เขาอยู่ในทีม ทีมเซติกขอลองทาบเทียนี่กลับจากปืน สโมสรเซติกแสดงความสนใจดึงตัวเทียนี่กลับมาจากปืนใหญ่ ก่อนตลาดซื้อขายนักเตะปิดลง ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวว่าทีมเซติกจะลองพยายามทาบทามเทียนี่กลับมาจากปืนใหญ่ ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ หลังจากแบ็กซ้ายปืนใหญ่ไร้ชื่อลงสนามในเกมเปิดฤดูกาลใหม่ เทียนี่เคยได้รับความสนใจจากสาลิกาดง แต่ก็เลิกให้ความสนใจแล้วหันไปหาลูอิสฮอน ดาวรุ่งของทีมเชลซีแทน ทำให้เซติกมองเห็นช่องทางที่จะคว้าตัวเทียนี่กลับรัง หลังจากขายไปให้ปืนใหญ่ ค่าตัว 25 ล้านปอนด์เมื่อ 4 ปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญของเซติก คือเรื่องงบประมาณการเสริมทัพ ที่ก่อนหน้านี้ผู้จัดการทีมโรเจอร์ยอมรับว่าสโมสรคงไม่สามารถซื้อนักเตะใหม่ ในราคาเกิน 20 ล้านปอนด์ได้ ในช่วงตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้ ขณะที่ปืนใหญ่ตั้งราคา 25 ล้านปอนด์เท่ากับตอนที่ซื้อมา ทีมวิลล่าเดินหน้าเจรจาคว้าแบ็กซ้ายส่วนเกินปืน เทปโรมาโนรายงานข่าวว่าแอสตันวิลล่าเข้าสอบถามถึงความเป็นไปได้ ในการเซ็นสัญญากับนูโน่แบ็กซ้ายของปืนใหญ่ ก่อนหน้านี้นูโน่ตกเป็นข่าวกับนอตติงแฮมแต่ดีลก็ล่มไป เนื่องจากทางนักเตะปฏิเสธย้ายไปลงสนามให้ซิตี้กาว และพร้อมมองหาตัวเลือกอื่นแทน รายงานข่าวล่าสุดเป็นทีมวิลล่าที่สนใจดึงแบ็กซ้ายทีมชาติโปรตุเกสไปเสริมทัพ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาเรื่องเงื่อนไขส่วนตัว รวมถึงทั้งสองสโมสรก็ยังต้องคุยเรื่องค่าตัวด้วย สำหรับทีมวิลล่ามองว่านูโน่เป็นเป้าหมายสำรอง หากว่าพวกเขาไม่สามารถเซ็นสัญญากับมาร์กอสอาคุนยาฟูลแบ็กของเซบียา แฟนบอลปืนใหญ่อย่าเข้าใจผิดก่อนจากลากันโฟลารินบาโลกัน มีทัศนคติดีและความสัมพันธ์ดีกับเอดูการ์ดปาและอาเตต้า แต่สาเหตุที่ย้ายทีม เพราะต้องการลงสนามชุดใหญ่ประจำ แต่ในตอนนี้มีกาเบรียลเจซุสและเอ็นเคเทียขวางทาง จึงต้องการย้ายออกจากทีม สื่อ FC แอมเดนแหล่งข่าววงในสโมสรปืนใหญ่ มีความน่าเชื่อถือระดับสูง รายงานข่าวล่าสุดยืนยันว่า โฟลารินบาโลกัน กองหน้าทีมชาติสหรัฐอเมริกาวัย 22 ปี ลูกหม้อของปืนใหญ่ เตรียมย้ายออกจากทีมแบบถาวรในสัปดาห์หน้า ด้วยค่าตัวและรวมโบนัส 50 ล้านปอนด์เป็นค่าตัวที่มีความเป็นไปได้ โดยทางด้านโฟลารินบาโลกัน ถูกรายงานบางรายงานจากสื่อบางสื่อ รายงานในแง่ลบถึงเขา แต่ในความเป็นจริงตรงกันข้าม การย้ายทีมในครั้งนี้ เขาต้องการลงสนามบนชุดใหญ่เป็นประจำ เขามีทัศนคติยอดเยี่ยม แค่มีแนวทางต่างจากทีมที่สามารถให้เขาได้ เขานั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอดูการ์ปาและมิเกลอาเตต้า